The Spoon ช้อนทองคำปะทะเดือดเปิดสูตรลับ ทอดมันรสกลมกล่อมเหนียวเด้ง The Spoon ช้อนทองคำ 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างรายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทย ของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดที่จัดอันดับสตรีทฟู้ดไทยพร้อมกับยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก นำพาความสนุกโดยเป็กกี้ดรุณีและกอล์ฟสัญญารับหน้าที่พิธีกร ความเดือดทวีคูณขึ้นเรื่อยๆกับเหล่าบรรดาร้านสตรีทฟู้ดไทยกับเมนูอาหารที่นำมาแข่งขันในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างสัปดาห์นี้พบกับเมนู ทอดมัน จาก 4 ร้านคือร้านทอดมันปลาอินทรีหน้าวัดจักรวรรดิร้านทอดมันปลากราย3จอ ร้านข้าวกับแกงวรรณภาและร้านอาหารหน้าผาปลาทอดมัน ซึ่งทั้ง 4 ร้านต่างงัดสูตรลับออกมาปะทะกันอย่างดุเดือดว่าร้านตัวเองมีทีเด็ดอยู่ตรงไหน รวมถึงขั้นตอนการทำแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันออกไปเพื่อให้ได้ทอดมันรสชาติกลมกล่อมเหนียวนุ่มถึงเครื่องพริกแกง ทำเอาเหล่ากรรมการหลัก10คนและกรรมการทางบ้านอีก100คนชิมแล้วถึงกับยกนิ้ว แต่สุดท้ายแล้วสูตรจากร้านไหนจะครองใจนักชิมจนได้รับช้อนทองคำช้อนที่2ไปครอง ติดตามลุ้นและชมการประชันฝีมือของร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั่วไทยได้ในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างวันศุกร์ที่วันที่ 14 มีนาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD รายการนี้เกิดจากความคิดของกิติกร เพ็ญโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดที่ต้องการผลิตรายการเกี่ยวกับอาหารที่เป็นรายการต้นฉบับในประเทศไทยขึ้น นอกเหนือจากรายการอาหารที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังต้องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารในประเทศไทย และให้ความสำคัญกับร้านอาหารข้างถนนในประเทศไทย โดยเล็งเห็นว่าในปัจจุบันมีเว็บไซต์และสื่อสังคมที่รวบรวมและแนะนำร้านอาหารข้างถนนเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีการจัดอันดับร้านอาหารข้างเหล่านี้อย่างชัดเจน มีเพียงการวิจารณ์ร้านอาหารโดยนักท่องเที่ยวเท่านั้น จึงผลิตรายการนี้เพื่อจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนให้ชัดเจนในรูปแบบการแข่งขัน รายการนี้ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกเมื่อปลายปีพ.ศ. 2566 โดยเดิมใช้ชื่อว่า The Golden Spoon และวางกำหนดการออกอากาศไว้ในช่วงต้นปี พ.ศ. 2567 ทางช่อง 7 HD โดยออกอากาศสัปดาห์ละ1ตอนตลอดทั้งปีก่อนที่ต่อมาจะขยับการออกอากาศออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีดังกล่าว อย่างไรก็ตามรายการนี้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567 โดยเปลี่ยนชื่อรายการเป็น The Spoon ช้อนทองคำมีการเปิดตัวพิธีกรคือวิลลี่แม็กอินทอชและเป็กกี้ศรีธัญญาและวางกำหนดการออกอากาศไว้เป็นเดือนสิงหาคม ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาต่อมาได้เผยแพร่ทีเซอร์ชุดแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม โดยระบุวันออกอากาศตอนแรกไว้เป็นวันที่ 2 สิงหาคม และมีการแถลงข่าวเปิดตัวรายการอย่างเป็นทางการที่เติมสุขสตูดิโอ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม